ละครสั้นเรื่องเมื่อแม่ปิดความลับจากฉัน ใครที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย อือหือ เฮ้ยเฮ้ยอืมแดดประเทศไทยก็ยิ่งร้อนอยู่ร้อนชะอุ่ม แต่ร้อนแค่ไหนเราก็กินขนม ไว้ อืม อืมเฮ้ยแดดร้อนขนาดนี้ ต้องไปทาครีมกันแดด แอบทาครีมกันแดดของอีแม่ของแม่ โอ้โห มาทาเลยนะคะ เฮ้ย ไหนครีมกันแดดของแม่นะ อยู่ตรงไหนวะ เออ อยู่ตรงนี้นี่นะ เจอแล้ว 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 มาทากันเลยนะคะ มาทาครีมกันแดดเลยนะคะ ปูด โอ้ยเอ้ย ครีมเข้าตา อุ้ยเช็ดเช็ดเช็ด ดูสิสวยค่ะ เออเออคุณคะ ฉันไม่ยอมเลิกกับคุณหรอกนะ แบบแบบแบบ บีบน้ำตา เอ๊ะ นั่นมันเสียงคุณแม่นี่นะ หรือว่าแม่จะทะเลาะกับพ่ออีกแล้ววะเนี่ย โอ้โห แต่ทะเลาะไปโลด เดี๋ยวฉัน หาเครื่องสำอางแม่ก่อนดีกว่า มีตัวนี้แอดทาเล็บ โอ้โห อย่างสวยเลยเราอ่ะฮะอ่ะฮะ ฉันไม่ยอมเลิกกับคุณหรอกนะ ฉันไม่ยอมเลิก อะไรอ่ะ แม่จะเลิกกับพ่อ แม่อยู่ตรงไหนหรือเนี่ย ต้องรีบไปหาแม่ซะหน่อยแล้ว เฮ้ย แม่จะเลิกกับพ่อแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ถ้าแม่เลิกกับพ่อไป เพื่อนเพื่อนฉันก็ต้องเลิกไว้ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ โอ้โห เสร็จแล้วฉันก็ไม่ได้อยู่กับพ่อหรือไม่ได้อยู่กับแม่ แม่คะ แม่อยู่ไหนหรือเนี่ย หรือว่าแม่จะอยู่ชั้นบนสุดล่ะนะ เออเออฉันไม่ยอมเลิก ทำยังไงฉันก็ไม่เลิก ฉันไม่เลิก เอ๊ะ อะไรอะแม่จะไม่เลิกอะไรวะเนี่ย โอ้ย ตอนไหนจะถึงแล้วนั่นท่านไงคุณแม่ เออเออ คุณ ผม ตอนไหนคุณจะให้ผมเป็นผัวคุณเหรอเนี่ย ผมเป็นผัวน้อย คุณมากี่อาทิตย์แล้ว สองอาทิตย์แล้วเนี่ย เออ ไม่ ต้องรอให้ผัวฉันตุยปริเย่เสมอเฮ่ก่อน ฉัน ค่อยจะฮุบสมบัติมาน่ะ เออ เสร็จแล้วคุณก็จะมาเป็นสามีของฉัน โดยที่ไม่ต้องเป็นกิ๊กของฉันอีกต่อไป ไม่ ผมมีน้องลีรัศมีอยู่ ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปผมจะเลิกกับคุณเอ๊ะ หรือว่ากิ๊กกิ๊กอะไรอะหรือแม่จะซื้อกิ๊บใหม่ให้เราว้าวเออเออเอ๊ะเสียงอะไรน่ะเอ๊ะเสียงใครน่ะเออเออฉันไม่เลิก คุณรักน้องรัศมีจังมากกว่าฉันอีกเหรอเออตั้งชื่อตั้งชื่อไปเมื่อหนึ่งวิที่แล้วจะไม่ได้แล้ว เอ๊ะ แม่ไม่ได้จะซื้อกิฟให้เราและแต่ฉันว่าแม่มี กิ๊กโอ้ my god แม่คะแม่เป็นไรอ่ะ เอ๊ะ อ้าว เมแกน แม่ไม่ได้เป็นไรจ้ะเมแกนอยากขึ้นมาชั้นนี้นะลงไปด้านล่างลงไปเล่นเกมเล่นอะไรก็ช่างมันเล่นคอมแม่ แต่คอมมันอยู่ชั้นนี้นะอ่าลงไปแม่ร้องไห้ทำไมอ่ะแม่ไม่ได้ร้องไห้แม่แค่ดูช่องเจกิ่ง Channel เพลินเกินไปลงไป เฮ้ยอะไรเนี่ย คุณคะฉันไม่ยอมเลิกเลยอ่ะฉันไม่ฉันจะไม่เลิกกับคุณแต่คุณก็ต้องเลิกกับผม ชีวิตฉันชีวิตนี้ฉันขาดคุณไม่ได้คุณคือออกซิเจนของฉัน ไม่มีใครสามารถมาทดแทนออกซิเจนของฉันได้ เน่คุณก็อย่าโวยวายเป็นเด็กเป็นเล็กสิเออฉันไม่ยอมเอ๊ะอะไรนะทำยังไงดีเนี่ยต้องโทรหาพ่อสักหน่อยและ มา ปิดบังอะไรฉันน่ะ เฮ้ยคุณพ่อคะคุณพ่อไม่ไรลูกรีบมาบ้านเดี๋ยวนี้นะคะขึ้นมาชั้นบนสุดเลยค่ะ ทำไมต้องขึ้นมาชั้นบนสุดด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อรีบไปโอ้โหรีบเซ็งไปก่อนดีกว่าโอ้โห อ้าวนี่มันขนมซื้อเมื่อ หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่นายังไม่เปิดกินเลยอืม เฮ้ยซื้อมาตั้งนานยังไม่ได้กินเลยอืม ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่รู้สึกว่าเหมือนมัน รู้สึกบูดบูดยังไงก็ไม่รู้มั้งนะอือ ว้ายตายแล้ว รถตดเอ้ยรถไม่ได้ตดสิรถตกน้ำเออนั่นแหละโอ้ยพูดเร็วไปหน่อยรีบเซ่งไปก่อนดีกว่าหรือว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือว่าภรรยาสุดที่รักของผม เฮ้ยตอนไหนคุณพ่อจะมาเหรอเนี่ย คุณต้องเลิกกับผมผมมีน้องรัศมีจังอยู่แล้ว รัศมีจังคุณรักมันมากกว่าฉันเหรอ ไม่ผม ใช่ผมรักน้องรัศมีจังมากกว่าคุณ คุณเข้าใจไหมถ้าคุณไม่เลิกกับไอ้หมอนั่นผมจะไม่มาคุยกับคุณ เอ๊ะ อะไรน่ะโอ้ยอะไรนะเอ๊ะ อืมทำไมต้องขึ้นไปชั้นบนสุดด้วยเนี่ย อยู่ชั้นล่างไม่ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวรีบขึ้นไปก่อนดีกว่า แม่แกนอยู่ไหนแล้วเนี่ยแม่แกนลูกแม่แกน คุณคุณพ่อน้ำนกจุจุเอ๊ะอะไรอ่ะ เอ๊ะเสียงใครร้องไห้นะเอ๊ะอืมฉันไม่รู้อ่ะ โอเค เอ๊ะ ฉันไม่ยอมเลิกกับคน ทำไมคุณไม่ให้ผมเป็นผัวคุณล่ะ ผมไม่อยากเป็นผัวน้อยคุณ เอ๊ะ นั่นมัน คุณคุยกับใครอ่ะ ไม่มีไม่มี แล้วคุณร้องไห้ทำไมน่ะเออไม่มีไม่มี โอ้ยฉันน้ำตา ไม่มี ฉันไม่ได้ร้องไห้ คุณเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอิม คุณแอบมีกิ๊กเหรออะอ้าว ไม่ ฉันไม่ได้มีกิ๊ก ฉันไม่เชื่อ ไหนเอามือถือ คุณมีกิ๊กเหรอเนี่ย คุณออกจากบ้านผมไปเลยนะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องมาติดต่อกัน เออได้ ฉันจะไปอยู่กับผัวน้อยของฉัน เชอะเชอะเฮ้ย อะไรเนี่ย อืม ลูกนี่ก็ไปบอกสามี ดีและจะได้ไปอยู่กับผัวน้อย เอาเครื่องสำอางเอาของมีค่าไปให้หมด เฮ้ย น่าเบื่อ เออเออคนคะ ฉันจะไปหาคุณ ทำไมคุณต้องมาหาผมด้วยนะ เออฉันเลิกกับผัวผัวของฉันแล้วจ้ะ ฉันจะไปหาคุณ เพื่อเราแต่งงานกันเสร็จแล้วเราก็มีลูกด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็อยู่กันอย่างมีความสุข ตอนนี้ฉันกำลังลงจากบ้านค่ะคุณ เออ เออ โอ้ย ลงอีท่าไหนเนี่ยเรา ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย